vattui dot com วาทตุ้ย Company Limited เป็นตัวแทนจำหน่าย แบรนด์ Moxi Skate และแบรนด์ Atom Skate วันนี้ก็จะมาสาธิตการเปลี่ยนล้อถอดแบริ่งจากรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตที่ custom ทำมาจาก Doctor Martens ที่เป็นบูทติดเพจ Atom Falcon ใช้ล้อ Atom Pulse Light ที่เป็นล้อวิ่งถนน เปลี่ยนแบริ่งออกจากล้อ แล้วก็มาใส่กับ Moxi Skate รุ่น Funday เป็นล้อสำหรับวิ่งสเก็ตปาร์คซึ่งมีความแข็งสูงกว่า และก็วงเล็กกว่านะคะ อุปกรณ์วันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ทำสเก็ตทั่วๆไปนะคะ จะมี T ทู ประแจห้าเหลี่ยมสำหรับถอดล็อกล้อนะคะ Allen key สำหรับปรับเบรกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเพลทเองนะคะ ตัว axle แขวนล้อหรือก้านแขวนล้อตัวนี้ก็สำหรับใช้ถอดแบริ่งได้เหมือนกันค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าใช้ยังไงกันบ้าง ตั้งแต่เปลี่ยนล้อ ล้อวิ่งถนน ถอดแบริ่ง จากแบริ่งหนึ่งไปใส่ล้ออีกอันหนึ่ง แล้วก็ใส่ล้อสเก็ตปาร์คนะคะ หมุนล้อกลับค่ะ Hi, welcome to vattui Company Limited. We are represent dealer and distributor for Atom Skate and Moxi Skate. The demonstration today will show you how to change from Atom Pulse wheels, which is for an outdoors, taking off the bearings, move to Moxi Skate Funday wheels for park skate. The equipment will be regularly T twos, Allen key for the toe stops, and you can also using the axles from the plates. The product that you see today on the demonstration is made of the Doctor Martin boots, making customs on the Atom Falcon plate. And the wheels Moxi Skates will be the park skate. So you're gonna change, taking off the bearings from the Atom Pulse wheels to Moxi Skates. The bearings today you see is Atom Bionic Bearings, total sixteen bearings. ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะใช้มือจับประแจนะคะ ที่เป็น Allen key นะคะ ปกติเราใช้สำหรับถอดหรือว่าปรับระดับตัวเบรก toe stop นะคะ เอามาแงะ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 ประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ เอียงแล้วก็ถอดตัวลูกปืนออกมานะคะ หรือว่าแบริ่งออกมา สังเกตว่าจะเอียงๆนิดนึงนะคะ ค่อยๆงัด เราจะไม่ได้งัดแรงนะคะ ค่อยงัดแล้วมันก็ออกมา ล้อที่ถอดแบริ่งออกไปแล้วเนี่ยเป็นล้อถนนนะคะของ Atom Skate พอถอดจนครบปุ๊บ เดี๋ยวเราจะใช้ประแจนะคะ หรือใช้นิ้วกดแบริ่ง หรือมีได้อีกแบบนึงก็คือใช้ก้านแขวนล้อจากเพลทของ Roller Skate เองนะคะ ในการที่จะถอดแบริ่งก็ได้ หรือจะใช้ในการกดใส่แบริ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะคะ So you will see here I'm trying to put the bearings that move from Pulse wheels to Moxi Funday wheels. I use my thumbs, press. This is one, one way, the first way that you can trying to put the bearings to the new wheels. You can also either using the axles from the roller skate plates, press and then make it tight, the bearing wouldn't be moved. So first I will just use my thumb first, the regular method. Then I will also demonstrate how to use the axle from the roller skate to press by hand, and then having new bearings put on the axle you see here I'm putting in, and then I press the wheels on top. ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตุ้ยจะใช้วิธีในการที่จะเอามือกดแบริ่งนะคะ จากตรงที่ axle สำหรับแขวนล้อ โดยที่ถอดแบริ่งนะคะ มาใส่ที่ก้านแขวนล้อก็ได้นะคะ หรือเราจะถอดแบริ่งจากก้านแขวนล้อก็ได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ อันนี้ตุ้ยถอดแบริ่งจากล้อเก่านะคะ แล้วก็เอามือกดลงไปค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะถอดแบริ่ง แล้วก็สามารถใช้ก้านแขวนล้อของโรลเลอร์สเก็ตเกี่ยวแทนที่จะใช้ประแจงัดนะคะ ก็เอาอันนี้นะคะ อันนี้ตุ้ยใช้ตัวประแจแบริ่ง อ่า ประแจตัว toe stop นะคะ งัดออกแล้วก็เอาล้อกดในก้านแขวนล้อลงไปนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการที่เอาก้านแขวนล้อเนี่ยงัดแบริ่งออกมาก็ได้นะคะ แล้วก็ค้างไว้อยู่ในตัวก้านแขวนล้อแล้วก็เอาล้อเนี่ยกดแบริ่งลงไปเพื่อให้เข้าหลุมเบ้านะคะ อันนี้ก็คือใส่แบริ่งนะคะ เอาแบริ่งใส่เข้าไปในก้านแขวนล้อ แล้วก็เอาล้อใส่เข้าไปแล้วก็กดค่ะ อันนี้ตุ้ยจะถอดนะคะ ถอดแบริ่งออกมาจากล้อเก่า สังเกตว่าแค่งัดล้อนะคะ แล้วก็เอาล้อใหม่ ใส่เข้าไปตรงแบริ่งแขวนค้างอยู่นะคะ กดเพื่อให้เข้าล็อกรูตรงกลางล้อค่ะ สังเกตให้ดีๆนะคะ อันนี้คือการทำให้แบริ่ง อันนี้งัดออกนะคะ แล้วก็เอาล้อใหม่ใส่เข้าไป กดแบริ่งจ้า So I'm demonstrate different ways. So having my palms press the bearings into the core, and I can also remove the old bearings from the old wheels, and having a new wheels on top of the bearings that on the axle, press, and then done. Remove from the old wheels, and then having the new wheels, you see here, and then press on the bearings that's still on the axle. So it evens the weights. Now, seem likely every wheel has the new bearings in. I'm going to put the wheels on the roller skates. ตอนนี้ก็คือใส่แบริ่งครบใส่ย้ายไปในล้อสำหรับเล่นสเก็ตปาร์คนะคะ Moxi Funday ก็จะทำการไขล็อกล้อนะคะ ไขเลยจ้า ตอนนี้ก็เป็นการใส่ล้อนะคะ ยาวๆไปเลยจ้ะ สังเกตว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นสเก็ตปาร์คนะคะ อันนี้อยู่ที่ Extreme Park ตรงแยกทัพพยา ข้ามไปบาลีไฮเพียนะคะ ซึ่งเป็นท่าลงเรือของเออแหลมบาลีไฮค่ะ ที่พัทยาสายสองนะคะ ตัดแยกกับบาลีไฮค่ะ ใต้สะพานเขาจะมีสเก็ตปาร์คนะคะ อันนี้เล่นฟรี เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันค่ะ เป็นของรัฐบาลนะคะ ที่ทางเทศบาลพัทยาทำให้กับคนที่อยากเล่นสเก็ตนะคะ มาเล่นได้ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่เล่นสเก็ตมาเล่นกัน ตอนที่ตุ้ยทำอยู่ก็ยังมีน้องคนอื่นเขาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ด้วยนะคะ So you're going to input all the wheels back, put on bolts, making by the T tools. You can also either using other tools at your home hardware. เวลาปรับล้อนะคะ ก็คือไม่ให้ล้อโยกก็คือแกว่งๆนะคะ แต่ว่าเวลาเราหมุนล้อเนี่ยก็ยังหมุนได้รอบนะคะ ถ้าเราไขน็อตล้อแล้วมันแน่นเกินไปก็คือล้อจะไม่หมุนนะคะ ก็ให้คลายล็อกล้อให้มันหลวมหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่หลวมจนกระทั่งเวลาเราเอามือขยับขึ้นลงเนี่ย มันสามารถขยับขึ้นลงได้ อันนั้นก็คือหลวมเกินไปนะคะ เราแค่ให้ตัว น็อตล็อกล้อเนี่ยแนบหน้าแบริ่งนะคะ แล้วก็ล้อก็ยังหมุนได้ แต่ว่าไม่ขยับขึ้นลงได้ค่ะ ไม่มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ So today I'm going to be done for a day. I'm going to start my day roller skates on the skate park. Here is the Thap Phraya intersections Extreme Park. It's a, it's a free access by Pattaya Municipal benefits for everyone to come in starting from six A M until nine P M every day. The skate park is for any skate, so I'm gonna roll after this. Thank you for watching. Visit us for shopping at Lazada, Shopee dot com, vattui dot com สามารถซื้อได้ที่ Lazada, Shopee และ vattui dot com ค่ะ ขอบคุณค่ะ